เอาข้าวมาขายคือเราพี่น้องโอ้ฝุ่นหลายขนาดนี้ตู้เอ้ย ข้าวลงแล้วข้าวเหนียวเก้าบาทโอ้หัวจะปวด มันฝุ่นหรือน้ำปะ นี่ก็มาตรวจข้าวครับผม เอาของมาตรวจข้าวเปลือก นี่เป็นข้าวเหนียวครับวันนี้ อยู่บนห้าเสร็จแล้ว นี่ครับเอาข้าวมาขายที่เรา กอขอ กำลังเทครับ ลงสีสีให้ใหม่วันหือ ข้าวลงครับข้าวลง ตรงนี้คนเอาข้าวมาขายเยอะ เอาไว้ลงแล้วพี่น้องเลย ผมพรุ่งนี้ค่อยจะเอามาอยู่ ผมจะของนามาก่อน นะครับคนก็เริ่มเอาข้าวมาขายเยอะแล้วครับเนี่ย โอ้ไม่ว่าหลายขนาดนี้ราคาไทยมาเลยตัวนี้ สี่สิบบ่นี่ โอ้สอบบอกเลยบัดนี้ เดี๋ยวไฟเก็บทีเดียว มาดูการเทข้าวครับผมพี่น้อง โอ้โลตั้งแต่คนละตัวนี้ สอบขาด โลตัวบันได้เทได้ตัดสอบเลย ยันไว้ลงรถไว้ อันนี้เป็นบรรยากาศลงสีครับผม เห็นเยอะ มีข้าวกองใหญ่เลยกอขอ ข้าวลงนะครับโอ้ ดูตามนาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ขายของแห้งๆไปขายแล้ว โอเค ของนาปังข้าวนาปัง ข้าวนาปังเก้าบาท ตอนนั้นสิบบาทอยู่นะ สองสามอาทิตย์ที่แล้ว ข้าวแห้งเก้าบาท ข้าวกอขอ เก้าบาทห้าสิบ อืม จะไปเฮ็ดธุรกิจกอขอให้น้องไปเฮ็ดนาปังดีกว่าเด้เนี่ยก็คือถือซ้ำกันประเด็น เยี่ยมเด้ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวไปถ่าย เก็บกระสอบก่อน กำลังกวาดลงครับผม ข้าวกอขอ โอ้บรรยากาศลงสีคนเอาของมาขายหลายแล้วครับผม